มือประสานกันแล้วทุบออกไปได้ครับเควินเมโดซ่า
สันติภาพซัดเลยครับลูกนี้อ้าวบอลเข้าไปเลยครับสามประตูต่อสองครับชลบุรี
โอ้โห
เอฟ ซี ครับฟรีคิกจากสันติภาพจัน กำแพงตรงโกมายองซอกครับ
นี่อย่าว่าจะไปไปไม่ทันเลยไปไม่ถึงด้วยแล้วเนี่ยเนโอเทลิแทบจะเป๊ะๆเลยสามเหลี่ยมโอ้โห เซฟ
อีกทีนึงครับ ไหลย้อนมาตรงนี้เกรกคูล่าแต่งขวาจริงลูกนี้ติดบล็อกสัสลักครับพยายามฟ้องแฮนด์บอลเอ้าแม่ดูกระโดดฟ้อง ครับ
วี อาร์ ใช้เวลาเช็คอยู่พอสมควรถึงได้ส่งสัญญาณแจ้งไปที่ทางผู้ตัดสินนะครับไพโรจน์บุญกำเนิด โอ้โหใช่
ฝะเพราะทดครึ่งละสิบอ่ะโอ้
ไม่มี limit จริงๆครับ เอาละครับเช็คเรียบร้อยครับผู้ตัดสิน
ดูไม่นานด้วยนะครับ
ใช่ครับ เช็คจาก วี อาร์ มาให้ส่วนหนึ่งแล้วครับอยู่ที่ผู้ตัดสินเลยครับ
นี่ครับชี้เป็นลูกจุดโทษครับจังหวะที่ของเกรกคูล่าและบอลไปโดนแขนเกรกคูล่ากับนิวเอเทริต คูล่าวิ่งมาซัดจังหวะนี้เรียบร้อยครับสี่ต่อสองครับแล้วก็เป็นสามคะแนนของ
โอ้โห ขวามือตัวเองหน่อยๆแต่ก็ ไม่ได้มุมมากครับ
ตีลังกานี่ลืมไหวเลยครับสามเจ็ดนะโอ้แต่ว่า ดูกล้ามเนื้อแก ลำยังลุยต่อครับสัสลักเปิดมาลูกนี้ได้